กิจกรรมประกวดสื่อหมอลำรณรงค์เพื่อเสริมทรงปัญญา องค์ความรู้นำมาเรื่องพยาธิใบไม้ในตับกับมะเร็งท่อน้ำดีโครงการของวิจัยมีหมอลำเป็นเครื่องมือตระหนักรู้สารสื่อ รณรงค์ ไว้ โอ้โอ้โอ้ละน้อ คนฟัง เอ่ย ละแม่นมาน้อนายฟังเด้อเจ้าไทยเฮาน้อยใหญ่สมัยไทยสู้มือพวมลุ่มศรีวิไลเหนือหรือใต้ในถิ่นดินสยามอีสานงามออกโตภาคกลางทางคำฟังลำลองทำนองพื้นถิ่นศิลปินแอวลองโจดจ้องเจอเอามือนี้เว่าขยายเป็นก้อนซับพยาธิใบไม้ตับจงจำนำลู เฮาควรหูสุขะดีเด่นตระหนักไว้มุ่งเน้นเป็นมั่นแก่นสารกระทรวงสาธารณสุขนั้นมีกรมการควบคุมหน่วยงานหลากราชการจัดตั้งหวังนั้นแล้วหวังให้พวกพี่น้องชาวอีสานทุกท่านปราศจากโรคนั้นภัยหายไหมนี้ ชาวอีสานจังว่านอแต่กี้เพิ่นชอบกินปลาดิบกุ้งซิวหอยอยู่หนองคลองน้ำตามลำห้วยในสระหรืออ่างไปใส่ใส่สันทางว่างส่งตรงปลาได้แล้วน่ะนำมา ได้แล้วน่ะมาก้อยมามย่ำกินเก็บปูหินแต่ตัวมันน้อย แกกระดองก้อยสมตำแซ่บอร่อยกินแล้วหม้อละมิงม้อยส้มก้อยหมูปลาบักซี่สิบใส่จักโบกแล้วหน้า ปลาขาวฟักขั้วดีสร้อยหอมซี่แป้งนัวขัวพร้อมกระโดนปอมข้ามเขาเกียนเกียนลาบเหนียวปลาตองแคนกินแล้วอิ่มพุงนี่ละแม่นี่ละคือบอนมุงไปสู่มรณังย่ามเฮากินเกินว่ามันสุขขังแต่ผลเลวร้ายตามใจปากย่านแต่เจ้านั่นได้ไฟไหม้จุดจีไพ ตามใจปากย่านแต่เจ้านั่นได้ไฟไหม้จุดจีไข่พยาธิปาลสิทธิ์มูนีแฝงเขาอยู่ในปลาลาดิบสมปลาตอนบอกไว้ตัวหนึ่งสำคัญปรุงให้สุกจัง พากัน ปลาลาดิบสมปลาตอนบอกไว้ตัวหนึ่งสำคัญ ปรุงให้สุกจังคอยพากันมามกินลงท้องสัตว์น้ำจืดจะต้องปรุงสุกสากรผ่านความฮ้อนจังทืนกินได้อิ่มหนำคะลำเด้อบอกย้ำ คลำเด้อบอกย้ำอย่าสินายสายไปพยาธิใบไม้ตับลุกลามเต็มที่มะเร็งท่อน้ำดีเกิดจากการติดเชื้อไล่เลี่ยงดังกล่าวระยะยาวภาคหน้าตายแท้แน่นอนไข้พยาธิมันกะสิ ไข้พยาธิมันสิบอสิบอนฝากตัวอ่อนในตับ ขยับไปอาศัย ท่อน้ำดีเฮาได้อุดตันในเกิดขึ้นอักเสบอย่างใหญ่ก่อมะเร็งโรคร้ายไตถิ่มอิ่มละอาผลกระทบเบื้องหน้าสิ ไล่กว่าแนวใดผลกระทบเบื้องหน้าสิไล่กว่าแนวใดโปรดจงจำใส่ใจยาละไลวางเวียนอย่าให้เห็นถึงขั้นเรือลังใส่กิ้วเกิดเป็นนิ่วเล็กน้อยตันลตันท่อรอดีเกิดเป็นนิ่วเล็กน้อยตันท่อรอดี ประชาชนให้ตระหนักเทื่อนี้ เห็นเหตุและผลประชาชนให้ตระหนักเทื่อนี้เห็นเหตุและผลบัดถึงข้าวตาจนสิเสียดายน้ำก้นให้ทุกคน คนท่านชาวอีสานน้อยใหญ่ปฏิบัติตามได้ล่ำลองโอโหมาอสมประจำบ้านกยาซากระจายส่งลงสารมาตรการปฏิบัติเพื่อ กันปกป้องจำเอาเด้อพี่น้องชาวอีสานพื้นที่พยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดี บ่แม่นของเล่นๆให้เฮาฟ้าวเฮ็ดตามเฮ็ดตามให้เฮาฟ้าวเฮ็ดตาม อีสานงามสิปลอดโลก อีสานงามสิปลอดภัยไก่ห่างโลกเลวร้าย สาธยายตอนนี้เดิมหัวที่ต่ำต่อ